สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคน สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ขอบคุณน้ำใจทุกคนที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel เพิ่ม ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยสปปลาวอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนอเมริกาแล้วก็คนไทยทุกๆคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจคอมเมนต์ทักทายแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เพิ่มนะคะ คลิปนี้ก็จะมาต่อจากคลิปที่ที่แล้วนั่นแหละค่ะก็จะมาพูดถึงนะคะ คนในครอบครัวครอบครัว นะคะ ที่เอ่ยปากสงสัยซึ่งกันและกันนะคะ ก็คือจะเอานะคะคลิปเมื่อสองปีก่อนนะคะมาเปิดให้ฟังนะคะในการที่เขาเคยทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้นะคะ เพราะมาวันนี้สองอาทิตย์ที่แล้วนี้เนาะอาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์นี้ที่มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลนะคะ หรือพาดพิงถึงกันและกันนั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจเจก็เลยจะเอาคลิปหลักฐานนะคะ ก็คือเป็นคลิปเมื่อสองปีกว่าๆที่แล้วนะคะ เอามาเปิดให้ฟังในวันที่เขานะคะ น้อง คนที่ออกมาเปิดเผยนี่แหละค่ะ หันมาอยู่กับลุงกับป้าช่วงหนึ่งเนาะนะคะ ก็ได้มีปัญหาทะเลาะมีปากเสียงกัน ก่อนที่ จะมีคดีของลุงป้าเนี่ยเขาครอบครัวเขาเคยทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ คนในครอบครัวเคยเปิดเผยให้เราฟังแล้วในคลิปนะคะ โดยการบอกว่าเคยทะเลาะกัน ไม่พูดกันมาแล้วปีสองปีนะคะ ก่อนที่จะเกิดเรื่องด้วยซ้ำไปนะคะ นั่นก็คือหนุ่มจินตนาการจากปากของเขาเองด้วยซ้ำนั่นแหละค่ะ ที่ มายเลิฟ เจ เจ เคยไปฟังมานะคะ แต่คลิปโน้น มายเลิฟ เจ เจ ไม่ได้เก็บไว้หรอกค่ะ ก็คือเราฟังฟังแล้วก็เล่าข่าวนะคะ ก็ไม่ได้เอาเก็บมา เพราะตอนนั้น มายเลิฟ เจ เจ มีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียว ก็จะไม่สามารถที่จะอัดคลิปแล้วก็มาเปิดให้ทุกคนได้ฟังเสียงของเขาพูดในคลิปก่อนโน้นเนาะ แต่มาช่วงหลัง มายเลิฟ เจ เจ ก็ได้เอามาเปิดข้อมูลมาเปิดนี่แหละค่ะเนาะ ก็คือคนในครอบครัวเนี้ยคือทะเลาะกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ มีป้านี่แหละที่ไม่ทะเลาะกับใครเลยนะคะ มีครอบครัวป้ากับลุงเนี่ย คือเห็นทุกคนในครอบครัวคือครอบครัวไม่ได้แบ่งว่าคนนี้ทะเลาะกับคนโน้นฉันต้องเกลียดตามก็คือ ทุกคนคือครอบครัวของเขา แต่คนในครอบครัวของลุงกับป้าเนี่ยนะคะ คือในครอบครัวฝั่งภรรยาเนี่ยฝั่งป้าเนี่ย ไม่คิดว่าคนในครอบครัวคือครอบครัวเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะในส่วนนี้ เพราะเราเห็นนะคะเราฟัง นะคะ การติดตามข่าวมาในสามปีกว่าๆเนี่ย เราได้ยินแต่ว่าเขาทะเลาะกันอย่างง้นเขาทะเลาะกันอย่างนี้เขามีปัญหากันอย่างง้นเขาแยกกันอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแยกนะคะ ดินห้ามเลยไปหากันหลังคาห้ามมาหากันเนี่ยนะคะ หรือการทำธุรกิจร่วมกันก็ทะเลาะกัน อันนี้การทำธุรกิจร่วมกันมันทะเลาะกันทุกทุกทุกคนนะถ้าไม่มี ถ้าไม่มีความเมตตาหรือว่าความเป็นกลางหรือว่านะคะ ไม่ พูดคุยกันอย่างมีเหตุผลนี่ก็มักจะทะเลาะกันนั่นแหละค่ะก็คืออันนี้เราไม่ว่ากันเพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ ก็เห็นมาหลายคนแล้วเนาะนะคะที่ทำธุรกิจร่วมกันยังมีปากเสียงกันอย่างนี้เนาะ แต่ ในส่วนครอบครัวของเขาเนี่ยคือไม่มีคำว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะคือจากที่เรามองเห็นเนี่ยมาสามปีกว่าๆใช่ไหมคะทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้า คือเขาครอบครัวเขาจะทะเลาะกันนะคะ อะไรนิดอะไรหน่อยไม่ไม่ผ่อนปลนกันนะคะคือ ต้องฉันได้เธอห้ามได้มากกว่าฉัน ฉันต้องได้มากกว่าเธอจะมีคำพวกนี้ออกมาบ่อยๆในปากคนในครอบครัวครอบครัวนี้นะคะคือเห็นผลประโยชน์ตัวเองมากกว่า มากกว่าที่จะมีความนะคะเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าเรามีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นครอบครัวเป็นครอบครัวเนี่ย จะไม่มีทางที่จะมาขีด แดนอะไรกันแบบ ห้ามเลยมานะ ห้ามหลังคามานะต้นไม้ห้ามโผล่มาบ้านฉันนะต้นไม้ฉันห้ามโผล่ไปบ้านเธอนะ